สำบายดีพี่น้อง
พี่น้อง เบิ่งเนี่ย
นอน
ตื่นขึ้นก็กินข้าว
ตื่นขึ้นก็กิน
แต่ว่าข้าวคือแห้งแต่
กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินอยู่นี่แหละพี่น้อง
เฮ็ดจั่งใดมันไปไสบ่ได้เนาะ มันบ่ฮอดงานแต่หัวปี เอ้า
บ่ได้หยังดอก
กินนี่พี่น้อง
กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินอยู่นี่
จักสิเฮ็ดอิหยังเนาะ
คือลูกสาวเลยแหม่
คนเฮามันบ่คือกัน
ก็ทั้งว่าล่ะวะ
ชะตาวาสนามันบ่คือกัน บ่ยีเลิศ
บัดลูกสาวแม่นอน นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นคือได้เงินแสนเด้อ
นอนหลับ
พอยืนนอนตื่นขึ้นก็กิน <laughs> กินแล้วก็นอนอยู่นี่แหละพี่น้อง
เอากินประสดชีวิต
เอา
โอ้เผ็ดอ่ะ ว่าสิบ่มี ความเผ็ดความนั่นบ่แม่นตัวน่ะ มันเป็นเหี่ยวมา กะเหล่าพริกเหี่ยว
พริกเหี่ยวก็มีฤทธิ์คือกันเด้อ อย่าสะดูถูกมันนะพริกเหี่ยว น่ากินเพิ่น
เขาจะเฮ็ดอิหยังหั่น
บ่รู้เพิ่นคือกัน
คนบักหลาย
อยู่ไสล่ะ อยู่ไส
เสียงเว้า
หน้างานบ่ ว่าคนเฮาก็วาสนาบ่คือกันล่ะลูกๆอยู่ในนี่ก็
แม่น
ทุกคนก็มาตามฝัน ตามความฝันก็สิฝัน
ฝันทุกคนเนาะ
ฝันทุกคนเนาะพี่น้องผู้ใดบ่ผู้ใดว่าหยังก็ผู้ใดบ่มีความฝันก็หยัง
ตาย
แต่ว่าฝันแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะ วาสนาแต่ละคนก็บ่คือกันเอ้า ไผก็มาตามฝันคือว่าล่ะพี่น้อง
ตื่นขึ้น ตื่นขึ้นผู้ใดสิเป็นความจริงหั่น อันบ่
แม่น คือว่าฝันว่าได้เลขตัวนั้นตัวนี้ล่ะเอ้า แต่ว่าบัดซื้อเพิ่น บ่คือฝันคือว่าล่ะพี่น้อง
คือฝัน แต่ก็ต้องคิดนำคำหนุ่มโจเว้าเด้คนเฮา
ว่า จั่งใดเจ้า
แล้วว่า ศิลปินมีขึ้นมีลง แล้วว่าได้ดีบ่น่ะ ศิลปินมีขึ้นมีลง บางคนเป็นศิลปินดัง ชื่อเสียงโด่งดังแต่บ่มีเวทียืน ก็มี ของเฮานี่ดีอย่างหนึ่งถึงเฮาสิบ่ดัง แล้วเฮาก็มีเวทีอยู่ มีหม่องทำมาหากิน
จงรักษาไว้ให้ดี
แม่น แต่จริงอันนี้ กอดเงิน กอดงาน
กอดองค์กร
องค์กรให้ องค์กรดีๆ
กอดไว้ให้ดีให้มั่น
นี่เป็นแต่สิ้นปีมา ว่าข้อยไปอยู่หั่น ว่าข้อยไปอยู่นี่
ว่าก็ของดังแล้ว กูละ อยากไปอยู่หั่น อยากไปอยู่นี่ มันก็บ่แม่นเด้ เนาะพี่น้อง
ปักหลักให้มั่นเนาะ ปักให้มั่น งานบ่ได้หาง่าย
งานไม่ได้หาง่าย เงินก็ไม่ได้หาง่าย
โดยเฉพาะเฮาเฒ่าปานนี้แล้ว
ๆ เงินหาง่ายแต่ก็หายากเด้พี่น้อง อีหลีเด้ คันเฮาหาบ่ถูกทางก็บ่ได้เด้
แม่น
เห็นเพิ่นหาได้ก็สิว่าเพิ่นหาง่าย นี่ก็บ่แม่นเด้ หาง่ายเป็นบางคน
แม่น
หายาก
ทุกคน
ทุกคน เอ้ย
จังเฮาเหรอ มื้อวานนี่อยู่พุ่น สกล มื้อนี้มาโผล่อยู่พุ่น อำเภอบ้านกรวด ออกจาก 10 นี่ 10 กิโลครับ ข้ามแคมไปพุ่นละ
ปีน มื้ออื่นเฮาไปไสเกาะ
มื้ออื่นกลับไปสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
ดินแดนที่มาฆ่าว่าพ่อกัน เอ้า
ต้องออกจากปาก
ออกจากปากกับพ่อกัน
อันอยากออกก็อยากออกติ ยำอยู่บัดใดก็ยังออก
เก็บบักพริกมาเล่นๆ นี่ทั้งเผ็ดอีหลีวะนี่ บ่สามัคคีกันเลย
คิดดีๆ คิดหลายๆ แต่ผู้ลูกๆ ก็ได้เนาะ ก่อนสิใช้เงินหรือว่าหาเงินน่ะ มันได้ยากติ แต่ว่าใช้เงินน่ะใช้ง่าย
ง่าย
ง่าย ใช้ไปใช้ก็ไป
คือผู้ใดสิเป็นนายทุนเนี่ย พออยู่แม่จริง คือใช้เงินเหรอ จักหมื่นบ่
สิหาได้แต่ละบาท เหี่ยย่อยเหี่ยยางพี่น้อง
ยามใส่แล้วว่าซั่นติ
แต่ก็ขอบคุณอีกละ ขอบคุณ บอสโจซอนุช คุณนายแม่ ขอบคุณบ้านสาวน้อย
ขอบคุณ ที่ให้ ตอนนี้สงกรานต์
เออ ที่ให้มีงานเฮ็ดงานทำ ถึงว่าสิเมื่อยสิล้ากะ เฮาก็ยังมี
เป็นหยังขอบคุณพ่อยุทธสงกรานต์ เราไปเอิ้นมาเนาะ เราไปเอิ้นมาอยู่นำ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เข้ามาสู่วงการเลย บ่คิดเลย เพราะว่ามันบ่มีพี่มีน้อง บ่มีผู้ใดเป็นนั่น เป็นหมอลำ พอสิได้เดิน พอสิได้มาฝากงานทางนี้นะ ยังหมู่เจ้ามีผู้ฝากเด้อ มีผู้พามาเนาะ
ฝากใดก็มานำจีอู <laughs> แต่กี้มันเป็นแดนเซอร์
นั่นแหละ
เป็นหางเคียงทีมเนาะ เป็นแดนเซอร์
มีพี่มีน้องพาไป เจ้าข่อยละมาผู้เดียว กระเป๋าใบเดียว
แกก็อย่าไปกินหลายเฒ่าๆ เอ้ย แข้วเจ้าแข็งแรงปานนั้นติเดี๋ยวนี้ ห่วย โอ้ย
เอาจะได้
กินเหง้าปะนะ มันที่ใดยังกินมันหมดในเปียงอยู่หั่น นี่ มันจะสิบูดถิ่มตัวนี้
มันจะแก่มันเดี๋ยว
แข้วมันสิหลุดเด้ เฒ่าเลย
บ่เฒ่าดอก
ท่านโดนปฏิว่าอืดท้อง บ่แม่นเด้ กินแนวแก่
ๆ มันบ่ย่อยเนาะ
ก็บ่ย่อยนะ พ่อยุทธก็มา กันสิว่ามาตามฝันก็บ่แม่น
มา มาจังได๋บ่
แล้วมักติ มักในเสียง
มักแต่ว่าเพลง มักในเสียงเพลง ร้องเพลง มักร้องมักลำ แต่บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ขึ้นเวที มักร้อง มักเลียนเสียงผู้นั้นผู้นี้ต่างหากเลย มักเลียนเสียง เสียขาดจ้องปองแกงแปงตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือน 3 ใส่เงิน ใครจ๋า ได้ยินไหมว่าเสียง มักสอนความ แต่บ่คิดว่าสิมาอั่นจังซี่
สิมาอยู่วงใหญ่ปานนี้ ขอบคุณพี่น้องเอฟซี ขอบคุณลูกสาว เอา ขอบคุณสู่ผู้สู่คน
มีมื้อนี้ได้
ที่ในมื้อมีมื้อนี้ได้ ขอบคุณเจ้าของพร้อม
ที่สู้มา
ที่สู้มา
หลังจากบางเทื่อก็ท้อถอยอยู่เด้
ท้อถอยคือกัน แต่ก็มีฮึดสู้คือกันล่ะพี่น้อง เอา คันเฮาบ่สู้ ไผสิมาสู้ซอยเฮา สิมาสู้นำเฮา แม่นบ่พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เผ็ด